ไปนี่เราก็จะมาข้ามนี้ครับพี่น้อง สะพานส้มฮะสะพานรักสารสิน เป็นสะพานที่ เสียวมากนะครับพี่น้อง ละ ไปเรื่อยๆจะเป็น ทางออกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง ทางลัด เข้า ที่เขาเรียกว่า ตึกโครงการ2ครับ ไปเรื่อยๆฮะเขาเรียกตึกโครงการ2ครับเนี่ย ไป ฝนตกหยุดใหม่ๆครับ น้ำก็จะท่วมขังประมาณนี้แล้วครับ ไปลุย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 นี่ น้ำท่วมก็เรื่องของน้ำครับฝนตกก็เรื่องของฝน เอ้ย เราก็จะเลี้ยวซ้ายไป ออกโครงการ2ฮะจะออกไป เส้นนี้ก็ออกไปเคหะได้นะ นี่ครับสะพาน ข้ามมาโครงการ2อากาศร่มรื่นดีครับฝนตกหยุดใหม่ๆครับ ติดอะไรเอ่ยอ๋อติดน้ำท่วม เบาได้เบาน้ำท่วมถนนครับพี่น้องฝนตกเพิ่งหยุด แล้วฝั่งโน้นก็วิ่งไม่บรรยะบรรยังเลยเว้ย เบาๆครับท่าน น้ำท่วมครับน้ำท่วม โอ้ โอ้ ตรงนี้น้ำท่วมหนักเลยครับ ไป ไม่มาแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับเป็น ช่วงหน้าฝนครับโปรดระมัดระวังด้วย น้ำมันท่วมถนนครับยิ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ ยิ่งต้องระวังใหญ่เลยครับ มันไม่เหมือนรถยนต์นี่ปุ๊บโอ้โห มอเตอร์ไซค์อันตรายมากครับ หน้าฝนขับรถอันตรายครับ โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยครับ